การสะสมพระกริ่งเก่า ที่มีลักษณะเฉพาะตัว ไม่ว่าจะเป็นพระหล่อโบราณ หรือพระกริ่งที่ไม่ได้ออกจากวัดใหญ่ ๆ ตามมาตรฐานสากลนิยม มักสร้างความลำบากใจ และเป็นความท้าทายอย่างยิ่งต่อนักสะสม ปัญหาหลักที่คุณกำลังเผชิญคือ การขาดมาตรฐานเปรียบเทียบ ซึ่งสามารถวิเคราะห์เจาะลึกได้ดังนี้ครับ 1. ปัญหาการขาด พิมพ์ทรงยุติ และข้อจำกัดของตำรา ในวงการพระเครื่อง การสะสมที่ปลอดภัยที่สุด คือการเล่นพระที่มีพิมพ์นิยม หรือมีตำราอ้างอิงชัดเจน เพราะจะมีการระบุจุดตำหนิที่เกิดจากแม่พิมพ์ ซึ่งมีความคงที่ แต่พระกริ่งองค์นี้นั้น มีลักษณะเป็นพระหล่อโบราณแบบเทดินไทย หรือการหล่อช่อแบบดั้งเดิม แม่พิมพ์ดิน ในสมัยก่อนการปั้นหุ่นเทียนทีละองค์ทำให้พระแต่ละองค์มีความแตกต่างกันเล็กน้อย ในรายละเอียด แม้จะเป็นพระหล่อช่อเดียวกันก็ตาม การตกแต่งด้วยสิ่วและตะไบ พระกริ่งเก่า มักมีการเก็บรายละเอียดด้วยมือ หลังจากการหล่อทำให้เค้าโครงใบหน้า พระพักตร์หรือเส้นริ้วจีวรของแต่ละองค์ เปลี่ยนไปตามน้ำหนักมือของช่าง ตำราตามไม่ถึง ตำราส่วนใหญ่มักเขียนถึงพระของวัดใหญ่ เช่นวัดสุทัศน์หรือวัดบวร ที่มีประวัติการสร้างชัดเจน แต่พระบ้านหรือพระเกจิยุคเก่า ที่สร้างจำนวนน้อย มักไม่มีการบันทึกไว้ เมื่อไม่มีในตำรา เซียนพระสายพาณิชย์มักจะไม่ตีค่าหรือตีเป็น พระไม่รู้ที่ทำให้มูลค่าทางการตลาดไม่นิ่ง 2. อุปสรรคในการพิสูจน์อายุจากเนื้อโลหะ เมื่อดูจากภาพขยายของพระกริ่งองค์นี้ จะเห็นร่องรอยของความเก่า ที่พยายามสื่อสารผ่านผิวสัมผัส แต่ปัญหาในการวิเคราะห์เนื้อโลหะคือ กระแสโลหะพระกริ่งมักเป็นเนื้อ นวโลหะ หรือโลหะผสม ซึ่งการกระจายตัว ของส่วนผสมแต่ละจุดไม่เท่ากัน การดูความเก่าจากสนิมขุม หรือพรายเงิน ในรูปขยายอาจถูกปลอมแปลงได้ด้วย การใช้สารเคมีกัดกร่อนเพื่อให้เกิดหลุมบ่อ ความแห้งของผิว พระกริ่งเก่าจริง ผิวจะต้องมีความแห้งสนิทและนวลตาแพทนาไม่ใช่ความมันวาวที่เกิดจากน้ำยาขัดโลหะสมัยใหม่ 3. รอยจานและรอยตะไบที่ใต้ฐาน จากภาพใต้ฐานพระของพระกริ่งองค์นี้ เห็นรอยตะไบชัดเจน และรอยเจาะอุดกริ่ง ซึ่งเป็นจุดตายสำคัญ รอยตะไบหากเป็นพระเก่าจริง รอยตะไบควรจะมีความคม ที่ลดลงตามกาลเวลา และมีสีสันของโลหะที่สม่ำเสมอ กับตัวองค์พระไม่ควรเห็นเป็นรอยสดใหม่ การอุดกริ่ง วิธีการเข้าเม็ดกริ่งและการปิดรอยเจาะ เป็นเอกลักษณ์เฉพาะสำนัก เมื่อไม่มีตำราเทียบ คุณจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่า วิธีการปิดฐานแบบนี้เป็นสูตรของวัดใด 4. ทางออกและทัศนคติในการสะสม เมื่อตำราให้คำตอบไม่ได้ การสะสมต้องเปลี่ยนมาใช้หลัก ธรรมชาติวิทยาแทนครับ ยึดหลักความเก่าแท้ ดูความเหี่ยวของผิว และความซึ้งของเนื้อโลหะ มากกว่าการดูพิมพ์ทรง สะสมเพื่อการศึกษา หากพระองค์นี้ไม่มีที่มาแน่ชัด ให้สะสมในฐานะงานศิลปะโลหะ และการศึกษาความงามของพุทธศิลป์ ความเชื่อมั่นในสายตา เมื่อไม่มีตำรา สายตาและประสบการณ์ในการส่องพระเนื้อหล่อ คือตำราที่ดีที่สุดครับ สรุป ปัญหาที่พบคือ การหลุดจากวงพาณิชย์นิยม เข้าสู่วงอนุรักษ์นิยม ซึ่งยากกว่าหลายเท่า เพราะต้องใช้ความรู้เรื่องโลหะวิทยา และประวัติศาสตร์ท้องถิ่นประกอบกันครับสำหรับเรื่องของการตรวจเปอร์เซ็นต์โลหะ จะเป็นข้อมูลอีกด้าน ที่มีน้ำหนักที่จะทำให้การพิจารณา มีความสมเหตุสมผล เพราะถ้าเป็นพระกริ่งโบราณ ส่วนผสมโลหะจะมีความพิเศษ โลหะหลากหลาย และมีต้นทุนที่สูงมาก และโลหะบางชนิดอาจจะแทบไม่พบในพระหล่อยุคใหม่เลย ดังนั้น คุณควรตรวจเปอร์เซ็นต์โลหะร่วมด้วยครับ